สวัสดีครับผมวันนี้เรามาทำลาวาโอวัลตินพุดดิ้งนมสดทำไว้กินกันนะครับกินเย็นๆสดชื่นมากๆเลยครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่บิ๊กด้วยนะครับส่วนแรกเราจะมาทำพุดดิ้งนมสดก่อนเลยนะครับใส่นมโคหรือว่านมรสจืด 500 มิลลิลิตรครับผม ตามด้วยนมข้นจืดนะครับ 200 มิลลิลิตรครับ ตามด้วยน้ำเปล่าครับใส่ 200 มิลลิลิตรเช่นกันครับ จากนั้นก็โรยผงวุ้นลงไปนะครับวันนี้ใช้ผงวุ้นอยู่ทั้งหมด 2 ช้อนชานะครับผม คนให้ผงวุ้นตกลงไปข้างล่างครับ เราจะพักไว้ประมาณ 10-15 นาทีเพื่อให้วุ้นอิ่มน้ำนะครับผม เมื่อครบเวลาแล้วก็นำไปต้มได้เลยครับ ในการต้มเราจะใช้ไฟกลางในการต้มนะครับเพื่อนๆต้องหมั่นคนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่คนจะทำให้ผงวุ้นติดก้นกระทะแล้วก็ไหม้ได้นะครับผมในส่วนของวิธีเช็ควุ้นว่าวุ้นละลายดีหรือยังนะครับให้ใช้ช้อนจุ่มลงไปแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเห็นเป็นเม็ดๆอยู่แสดงว่าวุ้นของเรายังไม่ละลายนะครับเราก็ต้มต่อคนต่อไปเรื่อยนะครับผมคนจนกว่าส่วนผสมของเราจะเดือดแล้วก็วุ้นละลายดีเลยนะครับ เมื่อส่วนผสมของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับเช็คว่าวุ้นของเราละลายดีแล้วก็ปิดเตาลงได้เลยครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป 6 ช้อนโต๊ะครับความหวานปรับเพิ่มลดได้นะครับ คนให้น้ำตาลละลายดีเลยครับ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับเราก็นำมาเทใส่ภาชนะของเราที่เตรียมไว้นะครับวันนี้พี่จะใช้เป็นพิมพ์เค้ก1 ปอนด์นะครับผมถ้าไม่มีก็เทใส่ถ้วยก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็ช้อนฟองออกให้หมดเลยครับ จากนั้นก็พักให้ส่วนผสมของเราอุ่นตัวนะครับก่อนที่จะนำไปแช่ในตู้เย็นนะครับผม เมื่อส่วนผสมอุ่นตัวแล้วนะครับก็นำเข้าไปแช่ในตู้เย็นได้เลยนะครับแช่จนกว่าพุดดิ้งของเราจะเซตตัวดีเลยนะครับเมื่อเซตตัวดีแล้วนะครับก็นำออกมาจากตู้เย็นได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ใช้มีดนะครับแซะบริเวณขอบข้างของพิมพ์นะครับผมเพื่อที่จะนำพุดดิ้งออกมานะครับ จากนั้นก็คว่ำนำพุดดิ้งของเราออกมาเลยครับผม นี่นะครับก็ได้แล้วนะครับพุดดิ้งนมสดของเราต่อมาเราจะมาทำเป็นลาวาโอวัลตินนะครับใส่ผงโอวัลตินลงไปก่อน 4 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำร้อนนะครับ 15 มิลลิลิตรครับผม คนให้ผงโอวัลตินละลายดีเลยครับ ถ้าเหลวเกินไปเราก็ใส่ผงโอวัลตินเพิ่มได้นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะใส่เพิ่ม 1 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ ใส่นมข้นหวานลงไป 20 มิลลิลิตรครับผม ความเหลวของลาวานะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเอาเหลวเอาหนืดแค่ไหนนะครับผม หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกรอบนึงนะครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็นำมาเทใส่ตัวพุดดิ้งนมสดของเราเลยครับเทลงไปเลย ลาวาโอวัลตินของเรานะครับก็จะค่อยๆไหลลงแบบนี้นะครับผม เวลาที่เราจะนำไปกินนะครับเราก็ใช้มีดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกับเค้กไปกินได้เลยนะครับผมรสชาติออกมาก็กลมกล่อมหอมนมหอมโอวัลตินมากๆเลยครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ